ข้อนี้นะครับ มันจะมีทฤษฎีบทเศษเหลืออยู่ด้วย แต่มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งด้วยครับ ที่เรียกว่าขั้นตอนวิธีการหารนะครับ ใครที่ไม่เคยคุ้นเลยกับคำนี้นะครับ ไม่ว่าน้องจะอยู่ม.ต้นหรือม.ปลายก็ตาม เดี๋ยวมาดูดีๆนะครับ เพราะข้อนี้นะ เป็นข้อสอบสอบเข้ามหาลัยยังได้เลย เพราะนั้นถ้าน้องอยู่ม.ปลายน้องดูไปเลย เอาเรามาเริ่มต้นข้อนี้จากการ ทบทวนเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือกับขั้นตอนวิธีการหารนะครับ เริ่มจากนี้ก่อนครับ ถ้าเรามี px หารด้วย x ลบ c แล้วมีคนถามครับว่าเศษตอบอะไร น้องสังเกตครับ px เป็นตัวตั้ง x ลบ c เป็นตัวหาร ถ้าตัวหารของน้องมีดีกรี1เห็นไหม x ลบ c นี่คือ x ดีกรี1นะ ถ้าหารด้วยพหุนามดีกรี1เขาเรียกมันว่าการหาเศษนี้เป็นทฤษฎีบทเศษเหลือ วิธีการก็คือจับเอาตัวหารดีกรี1เนี่ยไปเท่ากับ0ครับ ได้ x เท่ากับ c ใช่ไหม แล้วเอา c เนี่ยยัดเปี้ยงไปที่ x ในวงเล็บอะครับ เศษก็จะออกและเศษก็ตอบ pc ทันพี่ไหมครับ นี่คือทฤษฎีบทเศษเหลือ แต่ถ้าเกิดว่าครับน้องหาร px ด้วย qx ก็แล้วกันนะ สมมุติว่า qx เนี่ยเป็น ตัวหารซึ่งดีกรีมากกว่า1แล้ว นะครับ สมมุติว่า qx เป็นดีกรี2ดีกรี3นะครับ เขาถามว่าเศษมีค่าเท่าไหร่ นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ทฤษฎีบทเศษเหลือแล้ว นะครับ นะเพราะดีกรีมันเป็นดีกรี2ดีกรี3อย่างที่พี่บอกอะไม่ใช่ดีกรี1วิธีการทำเนี่ยเขาจะพึ่งสมการนี้ครับ ก็คือตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณกับผลหารครับ และบวกด้วยเศษ เข้าใจป่ะ ตัวตั้งก็ px ใส่ไป ตัวหารก็ qx ใส่ไป ผลหารนี่ก็อาจจะเป็นพหุนามสักตัวหนึ่งเศษที่น้องอยากได้จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ และเดี๋ยวเขาก็จะไปหาเศษกันจากสมการนี้นะครับ คราวนี้คุยกันก่อน การใช้ขั้นตอนวิธีการหารเนี่ยจะมีกติกาเกี่ยวกับเศษอยู่นิดนึงครับ แน่นอนนะ ถ้าเอาตัวตั้งเป็นพหุนาม แล้วก็ตัวหารก็เป็นพหุนาม ผลหารก็ต้องเป็นพหุนาม เศษก็ต้องเป็นพหุนามนะครับ ไอเศษที่เป็นพหุนามตัวนี้จะมีกติกาอยู่อย่างหนึ่งคือ มันจะต้องมีดีกรีน้อยกว่าตัวหารนะครับ เช่นแล้วกันนะ สมมุติว่า qx ของน้องเนี่ย เป็นดีกรี2สมมุตินะครับ เป็นดีกรี2เศษน้องเนี่ยจะต้องมีดีกรี น้อยกว่า2ครับ คำว่าดีกรีน้อยกว่า2ก็คือไม่ดีกรี1ก็ดีกรี0โอเคป่ะ นะก็เป็นได้2อย่างดีกรี1กับดีกรี0คราวนี้ตัวแทนของเศษตัวนี้ก็อาจจะเขียนอยู่ในรูปของ ax บวก b Ax บวก b เนี่ยเป็นตัวแทนของดีกรี1ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็น a คูณ x กำลัง1บวก b เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวแทนของดีกรี1แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นตัวแทนของดีกรี0ด้วย ก็คือในกรณีที่ถ้า a เนี่ยมันเป็น0นะ0คูณ x x หายไปเหลือแค่ b เห็นไหมครับ เหลือแค่ตัวเลข b อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดีกรี0เพราะฉะนั้นเวลาเราหารด้วยดีกรี2นะครับเศษน้องต้องมีดีกรีน้อยกว่า2ก็คือดีกรี1กับดีกรี0ให้น้องแทนด้วย ax บวก b ครับ นะอันเนี้ยเป็นตัวแทนของดีกรี1และดีกรี0ไปในตัวโอเคไหมครับ ซึ่งแน่นอนข้อนี้ของเราครับไปดูโจทย์กัน สมมุติให้ px ครับ เป็นพหุนามที่หารด้วย x ลบ2และ x บวก3เหลือเศษเป็น5เหลือเศษเป็นลบ7บรรทัดแรกนี้นะครับเป็นทฤษฎีบทเศษเหลือรู้ได้ไงครับ x ลบ2กับ x บวก3ตัวเนี้ย เป็นดีกรี1เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการหารครั้งแรกด้วย x ลบ2ก็ ตัวหารดีกรี1นะครับใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ หารครั้งที่2ด้วย x บวก3ก็ตัวหารดีกรี1นะครับได้เศษเป็นลบ7เนี่ยก็ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ แต่ตัวที่เขาถามครับบรรทัดที่2จงหาเศษจากการหาร px ด้วย x กำลัง2บวก x ลบ6ตัวหารตัวนี้เป็นดีกรี2เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเศษที่เราจะสมมุติเนี่ยจะต้องเป็น ax บวก b ซึ่งเป็นตัวแทนของดีกรี1และดีกรี0นั่นเอง และเดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวนี้กันครับว่าเศษจากการหารของมันเนี่ยมีค่าเท่าไหร่อ่ะถ้างั้นเรามาลุยต่อ อันนี้เข้าใจแล้วนะอ่ะเรามาลุยต่อ เริ่มจากอ่ะพี่ลบขอพื้นที่นิดนึง ดูนะฮะ หาร px เนี่ย ด้วย x ลบ2แล้วเขาบอกว่าเศษคือ5ใช่ไหมครับ จากทฤษฎีบทเศษเหลือเรารู้เลยว่าเศษจากการหารครั้งนี้ จับตัวหารคือ x ลบ2ไปเท่ากับ0ครับ x ตอบ2ยัดเข้าไปที่ x เปรี้ยงตรงนี้ได้เศษคือ p 2ครับ แล้วเศษ p 2เนี่ยเท่ากับ5ทันเปล่า ถัดมาครับ เอา px ตั้งหารครั้งที่2ครับหารด้วย x บวก3เศษโจทย์บอกคือลบ7ครับ เห็นไหมตัวหารเป็นดีกรี1อีกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นมันเป็นการใช้ที่บทเศษเหลือนะครับ จับตัวหารดีกรี1เท่ากับ0 x ตอบลบ3เอาลบ3แทนที่ x ในวงเล็บครับ p ลบ3เป็นเศษนะเศษของมันนะครับเท่ากับลบ7นั่นเองเห็นป่ะนี่คือ2สิ่งที่ได้จากโจทย์นะครับบรรทัดแรก เห็นป่ะ จากนั้นถัดมาครับ พี่ลบตรงนี้ มาครับ คงสมการขั้นตอนวิธีการหารไว้ เขาบอกว่า หาร px ด้วยอะไรครับ x กำลัง2บวก x ลบ6เห็นไหม px เป็นตัวตั้งเหมือนเดิมครับแต่คราวนี้หารด้วย x กำลัง2บวก x ลบ6ถามว่าเศษคือเท่าไหร่นะครับตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณกับผลหารบวกเศษมาเลยครับสมการนี้ ตัวตั้งครับใส่ px ตัวหารใส่ x กำลัง2บวก x ลบ6ครับ ผลหารติดไว้ว่าผลก็ได้ แต่ให้รู้ไว้นะครับว่าผลหารตัวนี้ก็คือพหุนามตัวหนึ่งนะ บวกด้วยเศษครับซึ่งเศษตัวนี้ต้องมีดีกรีน้อยกว่า2นะครับ ไม่ดีกรี1ใช่ไหมก็ดีกรี0นะครับแทนด้วย ax บวก b ครับ เห็นไหม จากนั้นน้องสังเกตนะไอ้ x กำลัง2บวก x ลบ6เนี่ยมันแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ2กับ x บวก3พอดีเดะเลยลองแยกดูนะครับตรงนี้นะครับถ้าอีกบรรทัดหนึ่งพี่บอก px ของพี่จะเท่ากับ เอาตัวหารมาแยกตัวประกอบนะครับแยกเป็น x กับ x นะครับ ลบกับบวก6ก็แยกเป็นลบ2บวก3เช็คพจน์กลางได้ครับลบ 2x บวก 3x ได้บวก x เห็นป่ะพอมันแยกได้แบบนี้ปุ๊บตามมาเลยครับคูณผล แล้วบวกกับเศษคือ ax บวก b สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคือเศษใช่ไหมครับแสดงว่าโจทย์เนี่ยถามตัวนี้ครับ แก้ ax บวก b ได้ก็จบนะครับ a คืออะไร b คืออะไรจบเลยนะครับ คราวนี้ประเด็นคืออะไรน้องดูสมการนี้ดีๆเห็นไหม สิ่งที่เราไม่อยากจะไปยุ่งกับมันเลยนะครับคือผลหารเห็นไหมครับเราต้องทำให้ผลหารตัวนี้มันหายไปจากสมการเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลหารหายไปปั๊บเนี่ยนะครับ ab แก้ออกแน่นะครับคราวนี้ทำยังไงล่ะให้ผลตัวนี้หายไปนะครับเราก็ดูดิ ถ้าเราแทน x เข้าไปเนี่ยนะครับ ด้วย2นะครับ2ลบ2ก้อนนี้จะกลายเป็น0เห็นไหม0คูณอะไรอะไรก็กลายเป็น0ผลหารตัวนี้ก็จะหายไปทันทีจากการแทน x ด้วย2กับอีกตัวหนึ่งครับแทน x ด้วยลบ3เห็นไหมลบ3บวก3ได้0 0คูณอะไรอะไรก็ได้0ฮะนะผลหารก็หายไปเห็นไหมครับพูดง่ายๆก็คือการทำโจทย์สไตล์นี้นะแยกตัวประกอบของตัวหารปุ๊บใช่ป่ะ แล้วก็จับตัวหารที่เป็น2วงเล็บนี้นะครับหรือจะกี่วงเล็บก็ตามนะครับจับไปเท่ากับ0จับเท่ากับ0ได้ x เป็น2เดี๋ยวแทน x ด้วย2จับเท่ากับ0ได้ x เป็นลบ3เดี๋ยวแทน x ด้วยลบ3ครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาครับ แทน x ด้วย2แทนได้ครับมันเป็นสมการซ้ายขวามันเท่ากันอยู่แล้วขอให้แทน x ด้วย2ทั้งซ้ายและขวาสมการก็ยังจริงอยู่นะครับก็จะได้ว่า p 2เห็นป่ะแทน x เข้าไปด้วย2เท่ากับครับ2ลบ2ได้0 0คูณอะไรอะไรก็ได้0ครับ บวกกับแทน x ด้วย2ครับ a คูณ2บวก b เห็นเปล่า แล้ว p 2ดันรู้ นี่ข้างบน p 2รู้ตั้งนานแล้วเป็น5ครับรู้เป็นชาติเอา5มาแทน เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า5เท่ากับ 2a บวก b เป็นสมการที่1เห็นไหมa คูณ2คือ 2a นะครับแล้วบวก b จากนั้นครับเริ่มสนุกเห็นไหมเริ่มติดใจคราวนี้อยากทำให้ก้อนนี้หายโดยใช้ x เป็นลบ3บ้าง แทน x ด้วยลบ3มา p ลบ3ครับ ตอนนี้ x ในวงเล็บนะเป็นลบ3แล้วนะ p ลบ3ลบ3บวก3ได้0 0คูณอะไรอะไรก็ได้0บวกกับ a คูณกับลบ3และบวก b เห็นเปล่าคราวนี้ p ลบ3รู้ไหม รู้นะครับ p ลบ3คือลบ7นะครับก็ไปแทนเลยครับ p ลบ3ด้านซ้ายลบ7ลบ7เท่ากับลบ 3a บวก b เป็นสมการที่2คราวนี้เรามาดู2สมการนี้กันครับโหย2สมการแก้2ตัวแปร a b แก้ออกอยู่แล้วนะครับนะเอาไงดีล่ะเห็น b กับ b กำจัด b ไหมอ่ะถ้ากำจัด b น้องก็จับมาแค่ลบกันเฉยๆครับเอา1ลบ2ดูดีๆนะอย่าพลาดนะช็อตสุดท้ายแล้วนะ5ลบกับลบ7 5ลบกับลบ7ลบเจอลบเป็นบวกครับก็กลายเป็น5บวก7ได้12 2a ลบกับลบ 3a 2a ลบกับลบ 3a ลบเจอลบเป็นบวก 2a บวก 3a ได้ 5a ในขณะที่ b ลบ b หมดไปครับ a ตอบ12ส่วน5เห็นไหมย้าย5ลงไปหารนะครับ หรือ 2.4 นั่นเอง ใช่ป่ะ5 2 10ใช่ไหมครับใส่จุดเติม0เมื่อกี้เหลือ2ก็มี0ก็20 5 4 20นะ 2.4 นั่นเอง คราวนี้แทน a เพื่อให้ได้ b ครับ แทน a ด้วย12ส่วน5เข้าไปในสมการที่1ก็ได้ นะครับ ก็จะได้เป็น5เท่ากับ2คูณกับ12ส่วน5บวก b นะครับ ไอ้นี่ก็25ส่วน5ใช่ป่ะ เท่ากับ24ส่วน5บวก b ไอ้โชเอ้ย b เดียวก็ตอบ เห็นไหมอันนี้2คูณ12นะ24ส่วน5เนี่ย5ก็คือ25ส่วน5ย้าย24ส่วน5ไปลบออกจาก25ส่วน5ได้1ส่วน5ครับ หรือที่บ้านเรียก 0.2 เพราะฉะนั้นเศษเนี่ยที่เราเซตไว้คือ ax บวก b เนี่ยตอนนี้รู้แล้ว 2.4x ครับนะหรือ12ส่วน 5x นั่นเองแล้วบวกกับ 0.2 หรือ1ส่วน5และนี่คือคำตอบ ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมครับน้อง ถ้าน้อง get แล้วก็ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ ไปต่อกันเลยในคอร์สตะลุยโจทย์สอวน.คณิตศาสตร์นะครับ เทคนิคดีๆ มีแบบนี้อีกเพียบพี่มัดรวมไว้ พร้อมข้อสอบจริงที่เฉลยแบบไม่เหมือนใคร ถ้าใครยังไม่จุใจนะ เราไปอุ่นเครื่องกันต่อเลยนะครับ โดยการกด playlist ทางด้านขวาเลยครับน้อง